สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงหนึ่งในคดีที่น่าจดจำที่สุดของเชอร์ล็อกโฮล์มส์แต่ไม่ใช่เพราะความโหดเหี้ยม หรือซับซ้อนอะไรแบบนั้นนะคะ แต่เป็นเพราะบรรยากาศของเรื่องมากกว่า
ครับผม
หลายคนคงจำเรื่องคลาสสิกอย่างทับทิมสีฟ้าได้ ที่มีภาพของห่านกับอัญมณีในท้อง แต่เอ่อเบื้องหลังความสนุกแบบล่าสมบัตินั้น มันมีประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้คือ The Adventure of the Blue Carbuncle ซึ่งมันเหมือนเป็นตอนพิเศษประจำเทศกาลคริสต์มาสของโฮมส์เลยก็ว่าได้
อืม
มันแตกต่างจากเรื่องอื่น ๆ ตรงที่ไม่มีการฆาตกรรม แต่กลับโชว์ทักษะการสืบสวนของเขาได้เฉียบคมที่สุด แล้วที่สำคัญเลยนะครับ มันเผยให้เห็นตัวตนของโฮมส์ในมุมที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก
มุมไหนล่ะคะ
มุมที่เขาไม่ได้ใช้แค่ตรรกะ แต่เออใช้หัวใจในการตัดสินด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดอยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองหนึ่ง บี ถนนเบเกอร์ ในเช้าหลังวันคริสต์มาส หมอวัตสันแวะไปหาโฮมส์แล้วก็เจอเพื่อนนั่งวิเคราะห์ของสองอย่างที่ไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เลย
ครับ
นั่นก็คือหมวกสักหลาดเก่าๆเยินๆหนึ่งใบ กับห่านอ้วนพีที่ตายแล้วอีกหนึ่งตัว เป็นภาพที่แปลกมากเลยนะ
แปลกจริง ๆ ครับ แล้วของสองชิ้นนี้ก็มาจากพนักงานรักษาความปลอดภัยชื่อปีเตอร์เซนเขาไปเจอชายคนหนึ่งกำลังมีเรื่องกับแก๊งอันธพาล พอจะเข้าไปช่วยชายคนนั้นกลับตกใจ
ค่ะ
แล้วก็ทำหมวกกับห่านหล่นแล้ววิ่งหนีไปเลย ปีเตอร์เซนก็เลยเก็บมาให้โฮมส์
อ๋อ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นของที่ถูกขโมยมา
ใช่ครับ และที่ขาห่านก็มีป้ายเล็ก ๆ เขียนไว้ว่าสำหรับคุณนายเฮนรี่เบเกอร์
เอาล่ะค่ะ ตรงนี้แหละที่มันเริ่มน่าสนใจ พอปีเตอร์เซนกลับไป โฮมส์ก็เริ่มโชว์เหนือให้วัตสันดู ด้วยการอ่านคนจากหมวก เขาหยิบหมวกเก่าๆใบนั้นขึ้นมา แล้วก็เริ่มบรรยายลักษณะเจ้าของได้เป็นฉากๆเลย
อืม
แต่เดี๋ยวนะคะ การที่โฮมส์สรุปอะไรได้มากมายขนาดนั้นจากแค่หมวกใบเดียวเนี่ยสำหรับคนยุคใหม่อย่างเราอาจจะฟังดูแบบว่าเหลือเชื่อไปหน่อย มันเป็นไปได้จริงๆหรอคะ หรือเป็นแค่จินตนาการของนักเขียน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือฉากนี้เป็นเหมือนลายเซ็นของโคนันดอยเลยนะครับ เขาไม่ได้แค่โชว์ว่าโฮมฉลาด แต่เขากำลังสอนให้คนอ่าน มองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปแค่มองผ่าน
อ๋อ
โฮมชี้ให้วัตสันดูร่องรอยเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น ขนาดหมวกที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่ามันสัมพันธ์กับขนาดสมองสติปัญญาอะไรแบบนั้น
อืมอืม
หรือรอยฝุ่นที่เกาะหนาเป็นสัปดาห์ ก็บอกได้ว่าภรรยาอาจจะเลิกใส่ใจเขาแล้ว
โห ละเอียดมาก
ใช่ครับ แม้กระทั่งรอยเทียนไขที่หยดใส่ปีกหมวกหลายจุด ก็ยังอนุมานได้ว่าที่บ้านไม่มีแก๊สใช้ ต้องจุดเทียนเดินขึ้นลงบันไดตอนกลางคืน มันคือการเปลี่ยนของธรรมดาให้กลายเป็นหลักฐาน ซึ่งเป็นหัวใจของนิยายสืบสวนสมัยใหม่ทั้งหมดเลยครับ
โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า มันไม่ใช่เวทมนต์แต่การสังเกตที่เฉียบคมมากๆ แล้วเรื่องมันก็พีคขึ้นไปอีกเมื่อปีเตอร์สันคนเดิมวิ่งหน้าตาตื่นกลับเข้ามาในห้อง
ครับ
ในมือของเขามีของบางอย่างที่ส่องแสงวิบวับออกมา เขาตะโกนลั่นเลยว่าภรรยาของเขาเจอสิ่งนี้อยู่ในกระเพาะห่าน
ตอนกำลังจะทำอาหารเย็น
ใช่ค่ะ และสิ่งนั้นก็คือทับทิมสีฟ้าในตำนาน ทันใดนั้นเรื่องหมวกกับห่านก็กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่เล็กไปเลยครับ แต่มันยกระดับคดีขึ้นมาทันทีเลย จากแค่เรื่องตามหาของหาย กลายเป็นคดีโจรกรรมอัญมณีระดับชาติไปเลย
เพราะว่ามันคือเม็ดเดียวกันกับ
ถูกต้องครับ เพราะทับทิมเม็ดนี้คือสมบัติของเคาเตสแห่งมอร์กา ที่เพิ่งเป็นข่าวใหญ่ว่าถูกขโมยไปจากโรงแรมคอสโมโพลิแตน
อืม
ซึ่งตำรวจก็ทำงานเร็วมากนะครับ จับผู้ต้องสงสัยได้แล้วด้วย คือช่างประปาชื่อจอห์นฮอร์เนอร์ที่มีประวัติลักเล็กขโมยน้อยติดตัว
และพยานปากเอกที่ชี้ตัวก็คือเจมส์ไรเดอร์หัวหน้าพนักงานของโรงแรมเอง พอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ โฮมส์ก็มองเห็นภาพที่ต่างออกไปทันที
ถูกต้องครับ ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้คือการเลือกผู้ต้องสงสัย จอห์นฮอร์เนอร์เนี่ยเป็นช่างประปา เป็นคนชนชั้นแรงงานที่มีประวัติอาชญากรรม
ค่ะ
ในสังคมวิกตอเรียนเขาคือเป้าหมายที่ง่ายที่สุด เป็นแพะรับบาปที่สมบูรณ์แบบมาก
แค่มีคนชี้ตัวก็น่าจะโดนแล้ว
ใช่ครับ แค่คำให้การของพนักงานโรงแรมที่ดูน่าเชื่อถือกว่า ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาหมดอนาคตได้แล้ว ระบบยุติธรรมในยุคนั้นมันเอ็นเอียงแบบนี้จริง
นี่เองสินะคะที่ทำให้โฮมส์รู้ได้ทันทีว่าช่างประปาคือแพะ
ๆ ครับ
เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทับทิมมูลค่ามหาศาล จะไปอยู่ในท้องห่านของชายแก่ตกอับที่ชื่อเฮนรี่เบเกอร์ ภารกิจของโฮมส์เลยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่ไขปริศนาเพื่อความสนุกอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์คนหนึ่ง
ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้โฮมส์เป็นมากกว่านักสืบเอกชน เขาคือเอ่อเหมือนศาลเตี้ยในบางครั้ง เขาจะลงมือก็ต่อเมื่อเห็นว่าความยุติธรรมที่แท้จริงกำลังจะถูกบิดเบือนไป
โอเค พอเป้าหมายชัดเจน การไล่ล่าตามรอยห่านก็เริ่มต้นขึ้น โฮมส์เริ่มอย่างเป็นระบบมาก เขาลงประกาศในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเพื่อตามหาเจ้าของหมวก แล้วก็ได้ผลค่ะ
ครับ มิสเตอร์เฮนรี่เบเกอร์ก็มาที่บ้าน สองสองหนึ่ง บี จริง
ซึ่งลักษณะของเขาก็ตรงกับที่โฮมส์อนุมานไว้เป๊ะๆเลย
ๆ อืม
เป็นชายสูงวัยท่าทางมีความรู้ แต่ก็ดูยากจนลงอย่างเห็นได้ชัด
และตรงนี้โฮมส์ก็ไม่ได้ถามตรงๆ แต่เขาทำการทดสอบที่แนบเนียนมาก
ยังไงคะ
เขาบอกเบเกอร์ว่าห่านตัวเก่าของคุณเราคงกินไปแล้ว แต่เราซื้อตัวใหม่ที่สดกว่ามาคืนให้นะครับ
อ๋อ
คุณเบเกอร์ดีใจมาก ขอบคุณยกใหญ่ แล้วก็รับห่านตัวใหม่ไป โดยไม่ถามถึงเครื่องในหรืออะไรจากห่านตัวเก่าเลยแม้แต่น้อย
ซึ่งนั่นก็เป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่าเขาไม่รู้เรื่องทับทิมเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ชอบความฉลาดในการรับมือกับคนของโฮมส์จริง ๆ ค่ะ เขาเหมือนเป็นนักแสดงที่เก่งมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พอพิสูจน์ได้ว่าเบเกอร์บริสุทธิ์ เขาก็ถามต่อแบบเนียนๆว่าไปซื้อห่านตัวนั้นมาจากไหน
คุณเบเกอร์ก็ให้ข้อมูลว่าซื้อมาจากผับชื่อร้านอัลฟา
การไล่ตามรอยห่านแบบนี้มันเหมือนเป็นการพาเราทัวร์ลอนดอนในอีกมิติหนึ่งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จากผับของชนชั้นทำงาน ไปจนถึงตลาดค้าส่งที่วุ่นวาย มาแสดงให้เห็นว่าโฮมส์ไม่ได้ไขคดีอยู่แค่ในห้องนั่งเล่นหรูๆของเขา
อืม
แต่เขาเข้าใจกลไกของเมืองทั้งเมือง ตั้งแต่ระดับบนสุดจนถึงรากหญ้าเลย
พอไปถึงร้านอัลฟาก็ได้ความต่อว่าทางร้านรับห่านมาจากพ่อค้าส่งในตลาดโคเวนต์การ์เดนชื่อเบรคเคนริดจ์และฉากที่ตลาดโคเวนต์การ์เดนนี่คือหนึ่งในฉากโปรดของดิฉันเลย มันทั้งตลกและฉลาดมากๆ
ครับ
พอโฮมส์กับวัตสันไปถึง ก็เจอพ่อค้าเบรคเคนริดจ์ที่กำลังหัวเสียสุด
เพราะวันนั้นมีคนมาถามเรื่องห่านเยอะมากจนเขารำคาญ
ๆ ใช่ค่ะ เขาเลยไล่โฮมส์แบบไม่ใยดี ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรทั้งนั้น สถานการณ์เหมือนจะจนมุมแล้ว
แต่โฮมส์ก็พลิกเกมด้วยจิตวิทยาล้วนๆครับ
ค่ะ
แทนที่จะไปข่มขู่หรือคาดคั้น เขาแกล้งหันไปคุยกับวัตสันเสียงดัง ๆ แล้วตั้งวงพนันกันเล่น
อ๋อ พนันกันว่า พนันกันไหมเราวัตสันว่าห่านพวกนี้ต้องมาจากฟาร์มบ้านนอกแน่ๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ การเดิมพันเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยไปจี้ใจดำกระตุ้นต่อมความภูมิใจในอาชีพของพ่อค้าเขาอย่างจัง
เขาได้ยินก็ของขึ้นทันทีเลย
ของขึ้นเลยครับ
ค่ะ
รีบเถียงว่าคุณจะพนันเหรอ ผมขายห่านมาทั้งชีวิต ผมรู้ดีที่สุด ห่านพวกนี้มาจากในเมือง
พอโฮมส์แกล้งทำเป็นไม่เชื่อ พ่อค้าก็ยิ่งโมโห
ครับ ควักสมุดบัญชีมากางให้ดูเพื่อเอาชนะพนัน แล้วชี้ให้ดูเลยว่า ดูนี่ ผมรับห่านมาจากคุณนายโอ๊กช็อต ถนนบริกสตัน เห็นไหมล่ะ จ่ายเงินพนันมาเลย
โฮมส์ก็แกล้งทำเป็นเสียพนัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือที่อยู่ของต้นตอห่านทั้งหมด มันสุดยอดมากเลยนะวิธีนี้
เป็นวิธีการที่หลักแหลมมากครับ เขาไม่ได้ใช้กฎหมาย ไม่ได้ใช้อำนาจ แต่ใช้ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ที่ลึกซึ้ง
อืม
คนเรามักจะยอมเปิดเผยความลับเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกหรือตัวเองเก่งกว่า โฮมส์ใช้จุดอ่อนนี้เป็นเครื่องมือได้อย่างสมบูรณ์แบบ
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ในจังหวะที่โฮมส์กับวัตสันกำลังจะกลับ พวกเขาก็เห็นชายร่างเล็กคนหนึ่ง ท่าทางลุกลี้ลุกลน
ครับ
เดินเข้ามาหาพ่อค้าเบรคเคนริดจ์แล้วถามเสียงสั่นๆว่า ห่านของคุณนายโอ๊กช็อตยังเหลืออยู่บ้างไหมครับ
พอพ่อค้าตะเพิดไปว่าขายหมดแล้ว ชายคนนั้นก็หน้าซีดเผือดเลย
และด้วยสายตาที่เฉียบคมของโฮมส์เขาก็รู้ทันทีว่าชายคนนี้คือคนที่เขากำลังตามหาอยู่
รู้ทันทีเลย
เขาเดินเข้าไปแตะไหล่ชายคนนั้น แล้วพูดเรียบๆว่า ดูเหมือนคุณจะสนใจห่านพวกนั้นเป็นพิเศษนะครับ ผมว่าผมพอจะช่วยคุณได้
แค่นั้นแหละครับ ชายคนนั้นก็แทบจะล้มทั้งยืน เพราะเขาคือเจมส์ไรเดอร์ พยานเท็จในคดีนั่นเอง
เหมือนหนูที่วิ่งเข้ามาติดกับดักด้วยตัวเอง
ใช่เลยครับ
โฮมส์พาตัวไรเดอร์กลับไปที่ห้อง สองสองหนึ่ง บี ทันที และที่นั่นเองที่ปริศนาทั้งหมดคลี่คลาย ไรเดอร์ทรุดตัวลงคุกเข่า ร้องไห้แล้วก็สารภาพความจริงทั้งหมดออกมา
คำสารภาพของเขาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลยครับ ไรเดอร์เล่าว่าเขาร่วมมือกับสาวใช้ของเคาเตสเพื่อขโมยทับทิม
ค่ะ
แล้วก็วางแผนโยนความผิดทั้งหมดไปให้ช่างประปาจอห์นฮอร์เนอร์ ที่บังเอิญเข้ามาซ่อมของในห้องพอดี
อืม
แต่พอขโมยมาได้เขาก็กลัวจะโดนตำรวจค้นตัว เลยรีบหนีไปที่บ้านพี่สาวของเขา ซึ่งก็คือคุณนายโอ๊กช็อตคนที่เลี้ยงห่านนั่นแหละครับ
แล้วที่บ้านพี่สาวนี่เองที่เขาคิดแผนซ่อนของสุดพิสดารขึ้นมาเขาเห็นว่าพี่สาวกำลังจะให้ห่านตัวหนึ่งเป็นของขวัญคริสต์มาส
ครับ
เขาเลยแอบจับห่านตัวนั้นมา แล้วยัดทับทิมลงไปในคอห่าน
กะว่าเอากลับบ้านไปแล้วค่อยผ่าท้องออกมาทีหลังได้อย่างปลอดภัย
แต่มันเกิดความผิดพลาดที่เรียกได้ว่าเป็นตลกร้ายเลยนะคะ
ตลกร้ายจริง ๆ ครับ ห่านตัวที่มีทับทิมอยู่ข้างใน ซึ่งเขาสังเกตไว้ว่ามีแถบสีดำที่หาง มันดันตกใจวิ่งหนีเข้าไปปนกับฝูงห่านตัวอื่นที่หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบ
เอ้า
ด้วยความรีบร้อนและกลัวคนจะมาเห็น เขาก็เลยคว้าห่านผิดตัวมาเชือด พอผ่าท้องดูก็ไม่เจออะไร
โถ
ส่วนห่านทองคำตัวจริงก็ถูกขายต่อไปเป็นทอดๆ จนมาถึงมือของโฮมส์ในที่สุด มันเป็นส่วนผสมของความเจ้าเล่ห์กับความซวยที่น่าทึ่งมากครับ
พอสารภาพจบ ไรเดอร์ก็ร้องไห้คุกเข่าขอชีวิต บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำผิดเพราะความหน้ามืดตามัว
ครับ
บรรยากาศในห้องตอนนั้นคงจะตึงเครียดน่าดู วัตสันเองก็คิดว่าโฮมส์ต้องเรียกตำรวจมาจับแน่ๆ
แน่นอนครับ
แต่แล้วโฮมส์ก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเดินไปที่ประตู เปิดมันออกแล้วพูดกับไรเดอร์ว่าออกไปซะ
อืม
โอเค ดิฉันว่าเราต้องมาเจาะลึกตรงนี้กันหน่อย เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องเลย การกระทำนี้มันดูขัดกับภาพลักษณ์นักสืบผู้ยึดมั่นในกฎหมายของเขามากๆเลยนะ
ครับ
ในแง่หนึ่งมันก็รู้สึกดี แต่ในอีกแง่หนึ่งนี่มันคือการที่โฮมส์กำลังเล่นบทเป็นพระเจ้าหรือเปล่าคะ เขาตั้งตัวเองอยู่เหนือกฎหมายเลยนะ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากครับ และมันคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันมาตลอด คุณพูดถูกว่านี่คือการที่โฮมส์วางตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย
ค่ะ
แต่มันมาจากรากฐานความคิดที่ซับซ้อนของเขา โฮมส์บอกเหตุผลกับวัตสันว่า นี่คือเทศกาลแห่งการให้อภัย
อืม
เขาประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่า ถ้าส่งไรเดอร์เข้าคุก คุกจะบ่มเพาะให้เขากลายเป็นอาชญากรเต็มตัวไปตลอดชีวิต แต่ในตอนนี้ไรเดอร์หวาดกลัวจนถึงขีดสุดแล้ว และความกลัวนี้จะเป็นบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืม โฮมส์เชื่อว่าเขาจะไม่กล้าทำผิดอีก
มันคือการมองผลลัพธ์ในระยะยาวสินะคะ
ใช่ครับ เขามองว่าการปล่อยตัวไรเดอร์ไป คือการช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้ ขณะเดียวกันช่างประปาที่บริสุทธิ์ก็จะพ้นผิด เพราะคดีขาดพยานหลักฐาน และทับทิมก็ได้คืนเจ้าของ
อ๋อ
ในสมการของโฮมส์แล้วทุกฝ่ายได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาไม่เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมเสมอไปนะครับ เขาเห็นมาเยอะว่าระบบมันผิดพลาดได้
ค่ะ
และในกรณีนี้เขาเลือกที่จะใช้ความเมตตาตามวิจารณญาณของตัวเอง มากกว่าจะทำตามตัวบทกฎหมายอย่างแข็งทื่อ
นี่คือสิ่งที่ทำให้โฮมส์เป็นตัวละครที่น่าทึ่งจริง ๆ เขาไม่ใช่แค่เครื่องจักรไขคดี แต่เป็นมนุษย์ที่มีศีลธรรมในแบบของตัวเอง
ครับผม
และเรื่องราวก็จบลงแบบเรียบง่ายและน่ารักมาก หลังจากไรเดอร์วิ่งหนีหายไปในความมืด
ครับ
โฮมส์ก็นำทับทิมไปเก็บในตู้เซฟ แล้วหันมาชวนวัตสันไปจัดการอาหารค่ำซึ่งก็คือห่านอีกตัวที่เขาซื้อมานั่นเอง
ใช่ครับ เป็นการปิดคดีที่วุ่นวายได้อย่างอบอุ่นหัวใจจริงๆ
อืม
สรุปแล้วเรื่องทับทิมสีฟ้าอาจจะดูเหมือนคดีเล็กๆ ที่ไม่สลักสำคัญนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันให้ภาพที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับปรัชญาและตัวตนของเชอร์ล็อกโฮมส์
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าภายใต้เปลือกนอกที่เย็นชาและยึดมั่นในตรรกะ เขาก็คือมนุษย์ที่เข้าใจในความผิดพลาด ความกลัว และความสำนึกผิดของคนอื่น และกล้าที่จะเลือกเส้นทางแห่งการอภัย เมื่อเขาเชื่อว่ามันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในภาพรวม
การเจาะลึกเรื่องนี้ทำให้เห็นมิติที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อ
ครับ
การตัดสินใจของโฮมส์ที่เลือกใช้วิจารณญาณส่วนตัว เหนือกระบวนการยุติธรรม มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า ในชีวิตจริง เส้นแบ่งระหว่างความยุติธรรมตามกฎหมาย กับความเมตตาที่ถูกต้องมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
การยึดถือกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดคือสิ่งที่ดีที่สุดเสมอไปจริงหรือ หรือบางครั้งการให้โอกาสครั้งที่สองกับคนที่ผิดพลาดอย่างมหันต์อาจจะมีคุณค่ามากกว่า โดยเฉพาะเมื่อมันไม่ได้ทำให้ใครต้องเดือดร้อนเพิ่มเติม เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัวจริง ๆ